อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีมาเด้อจ้า บ่ได้กินให้เบิ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้ตำบักถั่ว มาถ่ายเบิ่งซื่อๆมาถ่ายเบิ่งยั่วๆตำบักถั่วทอดปลาทู ผักก็มีล่ะจ้ะมีแค่นี้ล่ะเออผักขี้หลายๆผักขี้หายๆคือเจ้าของนี่ล่ะ ผู้บ่าวกินข้าวนำมื้อนี้ผู้บ่าวผู้บ่าวอยากอายกล้องผู้บ่าวบ่อยากเข้ากล้องอะนะอืม ก็เลยถ่ายให้เบิ่งว่ามื้อนี้กินข้าวกับหยังมารายงานข่าวว่ากินข้าวกับอิหยังซื่อๆอืมตำบักถั่ว สีสันบ่จัดจ้านแต่ว่ารสชาติแซ่บเวอร์พี่น้องพู้นแหล้วบ่ได้ชิมนำบ่เชื่อดอกว่าติ <laughs> ไปบัดนี้ ยั่วๆนะจ๊ะยั่วๆหนึ่งนาที <laughs> คลิปสั้นๆมาส่ำนี้ก็เอา <laughs> มาพอเซาคิดฮอดหมู่เจ้า ไปละเด้อเออผู้บ่าวก็อยู่ข้างๆนี่ล่ะ กำลังกำลังปั้นคำข้าวกำลังสิลุย อืมก็เลยว่าเดี๋ยวๆๆจอดๆๆๆๆขอข้อยถ่ายก่อนได้แป๊บหนึ่งข้อยว่าจั่งซี้ล่ะ โอ้ยน้ำลายแตก ไปกันเด้อไปกินกันเด้อ